สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาทำผัดเต้าหู้ผักรวมนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะทอดเต้าหู้ก่อนเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ เต้าหู้ของเราสีสันก็ออกมาสวยงามแล้วนะคะ แบบนี้ค่ะ จะออกเหลืองๆค่ะ ใครที่ไม่อยากจะได้สีซีดๆก็ทอดสักแป๊บนึงก่อนก็ได้ค่ะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ กระเทียมลงไปนะคะ ตามปกติค่ะ ง่ายๆ เสร็จแล้วเราก็ใส่ผักลงไปค่ะ เราจะใช้เป็นหน่อไม้ฝรั่งนะคะสำหรับวันนี้ เพราะว่ามีเหลืออยู่ในตู้เย็น แล้วก็ผักกาดม่วงค่ะ ผักกาดม่วงนี่เราเก็บมาจากในสวนเรานะคะ พอใส่ผักลงไปแล้วความร้อนก็จะบางลง ก่อนที่ กระเทียมจะไหม้ เราก็เติมน้ำลงไปนิดนึงนะคะ ตอนนี้ผักก็สุกแล้วนะคะ หน่อไม้ฝรั่งกับผักกาดม่วงก็ดูสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ผักอีกชนิดหนึ่งลงไป อันนี้คือผักที่เหลือนะคะ จากในตู้เย็น เป็นผักสลัดค่ะ อันนี้จะสุกง่ายหน่อย เราก็จะเบาไฟลงมานิดนึง แล้วก็ใส่ไปเลย อันนี้เขาจะสุกง่าย เพราะว่ากินกับสลัด เราก็จะเอาแค่ให้เขาสลบสลบพอค่ะ ก็ใส่ ซีอิ๊วขาวลงไป แล้วตามด้วย ซอสหอยนางรมเจ้าเก่า แล้วก็เติมน้ำตาลลงไปประมาณครึ่งช้อนนะคะ เพื่อให้รส นี่เลยค่ะ ผัดผักกาดม่วง หน่อไม้ฝรั่ง แล้วก็ผักสลัดรวมมิตร หน้าตาก็จะออกเป็นแบบนี้ค่ะ ใส่ เต้าหู้ หน้าตาก็จะแปลกๆ ก็จะออกมาม่วงมากเลย เดี๋ยวจะลองชิมดูค่ะว่าเป็นยังไง เต้าหู้เรา อืม อร่อยค่ะ ตามปกติทั่วไป <coughs> รสกลมกล่อม แต่สีจะแปลกตาไปนิดนึง เป็นสีม่วงเลย หน่อไม้ฝรั่งก็อร่อยอยู่แล้ว อืม อร่อยค่ะ ใช้ได้เลย หน้าตาแปลกๆ แต่อร่อยค่ะ อืม ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะคะ ยังไงติดตามกันได้ในคลิปต่อไปนะคะ คลิปหน้าค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ